สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมู ช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิต การทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆ พร้อมกับการเปิดไพ่เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศี หากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของแม่หมอพลังมู และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่น ช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเลยจ้า ราศีกันย์เป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีกันย์ก็คือหญิงพรหมจรรย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนชอบช่วยเหลือผู้อื่นและมีน้ำใจ เป็นคนใจดีและเต็มเปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นในการช่วยเหลือเพื่อนและคนรอบข้างในทุกเรื่อง พวกเขามีความขยันและมุ่งมั่น มักจะทำสิ่งที่ดีและเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนและคนรอบข้างเสมอ ชาวกันเป็นคนใจเย็นและมีความอ่อนโยน บางครั้งพวกเขาอาจดูเป็นคนขี้อายบ้าง ข้อเสียคือชาวราศีกันย์ค่อนข้างที่จะเป็นคนอ่อนไหวง่ายและถึงกับอ่อนแอในบางเรื่อง บางครั้งก็แสดงออกว่ามีความมั่นใจ แต่ในจิตใจจริงๆก็มีความหวาดกลัว บ่อยครั้งชาวกันเป็นคนที่เอาใจยากเอาแต่ใจตัวเองอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะไม่ชอบคำตำหนิติเตียนของใครต่อใครที่มีต่อตนเอง ชาวราศีกันย์ ดวงคุณไม่ว่าจะทำอะไร ก็จะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนตลอดเวลา เป็นคนมีพรสวรรค์รักสวยรักงาม มองโลกในแง่ดีเสมอ ใจกว้าง และมีมิตรสหายมาก เป็นที่เคารพยำเกรง มีอำนาจวาสนา แต่มีหน้าที่ความรับผิดชอบมาก มักจะขนขวายหาเงินทองโดยไม่เลือกอาชีพ หนักเอาเบาสู้ ดาวสุภโชคโภคทรัพย์ ชีวิตจะพบกับความมั่นคง รุ่งโรจน์ มีเสน่ห์ และเป็นดาวคู่มิตร จะประสบความสำเร็จในชีวิต และได้รับของหรือสิ่งตอบแทนจากผู้อื่นอยู่เสมอ คุณมีความรับผิดชอบและความเป็นผู้นำที่ดี ดูแลคนในครอบครัวให้อยู่ดีมีสุข แม้ตัวเองจะต้องเหน็ดเหนื่อย ก็ยอมทน เป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไป ต้องระวังมุมหักเหชีวิต ที่มาเปลี่ยนแปลงได้ การไว้ใจคนอื่นมากเกินไป เชื่อใจคนง่าย ทำให้ชีวิตมักโดนหลอก ถูกเอาเปรียบอยู่เสมอ เมื่อใดที่ได้ดี มักมีคนอิจฉาริษยา คุณมีความฉลาดอยู่ในตัว ช่างคิด และมีการวางแผนที่ดี มีเสน่ห์และเป็นคนใจใหญ่ ดื้อแบบรู้มาก ไม่ยอมฟังใคร ชะตาชีวิตสดใสรุ่งเรืองดี วาสนาส่ง โดยทั่วไปจึงไม่ลำบาก ช่วงใดมีอุปสรรคก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงฟ้าเปิดทาง บุญหนุนนำ ดวงชะตาของท่านจะขึ้นสูงสุด ให้ท่านรีบขอเบิกทรัพย์จากปู่ย่าพญานาค ขอพรเรื่องโชคลาภ ให้การเงินไหลมาดั่งสายน้ำ มีกินมีใช้เป็นเศรษฐีสมความตั้งใจ ด้านการงานของชาวราศีกันย์ ในช่วงนี้มีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดเวลา ซึ่งคุณสามารถทำได้อย่างดี เวลานี้เหมาะมากที่สุด ที่จะไปสัมภาษณ์งาน ติดต่อเจรจา เซ็นสัญญา หรือขยับขยายกิจการต่างๆ จะประสบความสำเร็จทุกประการ หรืออาจได้รับสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณอีกด้วย หน้าที่การงานโดดเด่น จะมีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุน อุปถัมภ์ เรื่องงาน จะมีคนมาปรึกษาคุณตลอดเดือนนี้ หรือถามคุณทุกเรื่องแบบไม่คิดเองเลย ก็ดีจะได้กำหนดทิศทางของงานได้ง่ายหน่อย ระวังเรื่องเอกสารนิดหน่อยนะ ด้านการเงิน หมดไปกับการซื้อความสุขใส่ตัว อย่าลืมเก็บออมไว้บ้าง เพราะท้ายที่สุดแล้ว อาจต้องนำเงินมารักษาตัวเอง แต่ยังไงก็ผ่านไปได้อยู่ดี มีทั้งคนช่วย ทั้งเจรจาได้เอง ส่วนความรักยังไม่แน่นอนทั้งจิตใจของคุณและคนรัก เพราะคุณยังล่องลอย หรือยังมีความรักในโลกแห่งความเพ้อฝัน ซึ่งในชีวิตจริงมันยังไม่ใช่ ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพ โรคตับ ไมเกรน เจ็บกระดูกที่ข้อ สายตาจะมีปัญหา ทำให้ปวดหัวแบบเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย ลองไปเช็คสายตาดูบ้าง ชาวราศีกันย์ หากคุณจะเสี่ยงดวงหรือเสี่ยงโชค ก็เป็นอะไรที่เข้าทางคุณเอามากๆ เพราะมีเกณฑ์จะถูกหวยรวยเงินล้าน จะได้เลขเด็ดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางไกล ที่คุณนั้นได้เดินทางไปขอเอาไว้ ท่านจะช่วยหนุนนำดวงชะตาความรวย และช่วยให้คุณนั้นถูกหวยรางวัลใหญ่ เป็นรางวัลที่หนึ่งเลยก็ว่าได้ หรืออาจจะได้เลขเด็ดๆ จากผู้สูงอายุภายในบ้านและครอบครัวที่ยังมีชีวิตอยู่ คุณสามารถใช้เลขที่เป็นวันเกิดอายุของผู้สูงอายุภายในบ้าน นับเป็นโอกาสที่กงล้อของโชคชะตา หมุนเอาโชคลาภหรือโอกาสทางการเงินเข้ามาให้กับคุณ เมื่อได้โชคลาภก็ควรนำเงินไปทำบุญหรือบริจาคด้วย จะส่งเสริมให้การเงินดียิ่งขึ้นไปอีก นอกจากนี้ จะทำให้ชีวิตของคุณราบรื่น และสุขสบายมากขึ้น การสร้างคลื่นแห่งบุญขึ้นนั้น ย่อมส่งผลดีต่อดวงชะตา หากคุณตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมความดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะดลบันดาลช่วยเหลือให้ท่านพ้นเคราะห์กรรมได้แน่นอน ให้คุณพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า ฉันอยู่ในคลื่นแห่งบุญของพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขียนคำปรารถนาลงไป อย่าลืมแทนตัวเองด้วยชื่อจะช่วยให้สมหวังได้ง่ายยิ่งขึ้น และกล่าวขอบคุณ หลังจากนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพลังงานของคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา สิ่งใดที่คุณอยากได้คุณจะได้ทั้งหมด ในท้ายคลิปนี้ แม่หมอขออวยพรให้ชาวราศีกันย์ทุกท่าน มีชีวิตที่มั่นในบุญทานศีลภาวนาและกุศลทั้งปวง บังเกิดปัญญาเป็นเลิศ มีปฏิภาณไหวพริบ ทำกิจการการค้ามีกำไร การงานรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต หากรับราชการ ผู้บังคับบัญชาเมตตา บริวารเกื้อกูล เจริญด้วยยศเกียรติเดชอำนาจบารมี มีแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีโชคลาภ มีความรักสมหวัง ครอบครัวมีความร่มเย็นเป็นสุข ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกท่าน เป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดา สมณชีพราหมณ์และนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดี พ้นจากโพยภัย ภัยพิบัติ พ้นจากราชภัย โจรภัย อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย แผ่นดินไหว สึนามิ พ้นจากคุณไสยอวิชชา ยาพิษ มนต์ดำ ภูตผีปีศาจ และดาวร้าย ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จงคุ้มครองประทานพร พิทักษ์รักษา ให้สิ่งที่ตัวท่านได้อธิษฐาน จงสำเร็จสำฤทธิ์ผล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญการทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไป และเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้นการตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเองดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา